ว้าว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 ห้วย อีหลีนี่บ่ โอ้โห เสียงลุงหงอกไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะ นะกล่อมน้องนอนได้สบายสบายเลยนะครับเป็นเจตนาของลุงนะบอกให้ทราบไว้ เพราะว่ามนุษย์ นอนหลับยากมีเยอะมากในโลกนี้ กินแต่ยาบังคับให้หลับ ให้วิทยาศาสตร์บังคับธรรมชาติ มันก็หลับได้แต่มันไม่ลึก หลับไปแล้วตื่นขึ้นมามันก็ไม่สดชื่นมันงั้นงั้นงั้นแหละ เหมือนกินอะไรเข้าไปไม่รู้จักรส เปรี้ยวหวานมันเค็มเลย ความอร่อยอร่อยที่ปลายลิ้นคนลิ้นไม่มีเลย นั่นนะฮะหลับแบบถูกยาบังคับให้หลับนะครับ แต่ถ้าหลับโดยเสียงของลุงเมื่อกี้นี้นะครับ มันโอ้โหตื่นขึ้นมามันคนละคนเลยนะครับคุณ คุณอุดมนะครับคุณอุดมพงศ์ โอเคนะครับ ได้ยินแค่เสียงโบ้นี่ครับนี่นี่เสียงโบ้นะ ใช่นะ อีกทีก็ได้ครับ เห็นไหมลุงบอกอยู่แล้วว่า มันจะซึมลึกเข้าไปในหูสู่ขั้วหัวใจแล้วมันล้างสมอง ไอ้ที่มันหลับยากเพราะว่าสมองเรามันเต็มไปด้วยขยะกันแล้วกันนะโอ้ คำว่าขยะ พอจะได้ไหมครับคำว่าขยะ นะสาระมันไม่ค่อยมี มีแต่ขยะเต็มเลย เสร็จแล้วไปคุยกันทะเลาะกันเบาะแว้งกันสารพัดนี่นะครับกลุ่มนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นพอเวลาเสียงลุงมันเข้าไปล้างล้างหลุมดำให้ มันก็เลยขยะมันหมดไป มันก็เลยทำให้หลับง่ายหลับจริงๆครับเนี่ยโอเคนะพอเข้าใจตรงกันแล้วนะครับเรื่องของคำว่าหลับคำว่าหลับก็ถือว่าดีมากฮะได้ประโยชน์สูงยิ่งกันแล้วกันเรื่องของเสียง และนี่คือพลังงานบริสุทธิ์ผ่านเสียงของลุงที่ทำด้วยมือด้วยปากลุงเนี่ยครับนะขอให้รับไปเต็มๆทุกท่านทุกคนที่อยู่หน้าจอที่เคารพทุกคนเพราะว่าสิ่งนี้มัน มหัศจรรย์พันลึก นะแต่มันเป็นของดีเลิศประเสริฐสแมนแตนตามยุคตามสมัยยุคไฮเทคลุงจะบอกนี่คือซูเปอร์ไฮเทค ในการเยียวยารักษากันและกันโอเคไหมครับหวังว่าคงจะ get into เอาไปใช้บอกกันไปครอบคนในครอบครัวเพื่อนฝูงญาติมิตรต้องการทุกคนได้หลับสบายโอเค